จากนั้นก็รวนปลาให้สุก ปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อย จากนั้นก็เติมพริกเพิ่มความเผ็ด ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยเพิ่มความแซ่บ ตามด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยเพิ่มความหอม จากนั้นเราก็เตรียมใส่ผัก มีผักชี หอมซอย สะระแหน่ ข่าซอย ใส่แล้วคนคนเข้าเครื่อง คนซ้ายคนขวา ตบท้ายด้วยข้าวคั่วเพิ่มความหอม เกือบลืมใส่ คนซ้ายคนขวาคนให้เข้ากัน โอ้ เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง จากนั้นเราก็เตรียมเสิร์ฟ มามาพี่น้องแซ่บๆกันครับ ลาบปลาตอง กินกับข้าวเหนียวคำใหญ่ใหญ่ กุ้ยแกล้มผัก โอ้ เมนูนี้ก็สุดเท่านั้น แซ่บจนได้ดูดนิ้วอีกคือเก่าล่ะเด้อพี่น้อง